สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel Mono Crayfish นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง โกสด่างวัวนะครับผม
จ้ะ
ด่างทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับผมตัวนี้ครับ ก็คือเราไป ซื้อจากคุณประพฤติว่องไวนะครับผม
บ่อยอุบลจ้ะ
น้องบอยนะครับจากอุบลราชธานีนะครับ <laughs> เราจะแกะกล่องมาแล้วครับ เอาเปิดเจ้าโช เหมือนเดิมนะครับ step นี้นะครับ
น่ะน้องแพ็คดีมากเหมือนเดิม
ก็มีกล่อง ถ้วยโฟมนะครับมาลองนะครับไว้ครับ แล้วก็มี หนังสือพิมพ์ชุบน้ำนะครับหนังสือพิมพ์ชุบน้ำเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับผม แท้แดแท้แด ลงเดินโกสด่างนะครับลงเดินโกสด่าง ดึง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 
โอ้ นี่ไง แข็งแรงดี
นะครับลงเดินโกสด่างนะครับ ตัวเล็กๆเม็ดข้าวสารเลยนะครับ มาดูอีกตัวครับ
ไหนอะโอ้นี่ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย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 
ดึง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  ปลอดภัยดีทั้งสองตัวนะครับโกสด่างนะครับ
เอามือจิ้มตรงนี้
โกสด่างวัวเลยนะครับ
วัวทั้งพ่อทั้งแม่
ครับผม ครับ การแกะกล่องของเรา ก็กุ้งเราก็ปลอดภัยนะครับไม่เสียชีวิตนะครับผม
น้องก็แพ็คดีมาก
โอเค ครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม นี่ก็คืออ่าง ที่เราเตรียมไว้ให้ โกสลงเดินทั้งสองตัวนะครับ โกสด่างทั้งสองตัวนะครับ ครับผมแล้วเราก็ นำ ลูกโกสมาจากถุงนะครับเราต้องล้างถุงก่อนนะครับ
เพราะเมื่อกี้มันมีกระดาษหนังสือพิมพ์มาค่ะเผื่อมันมีสารตกค้างอยู่
เพื่อ ครับผม กระดาษหนังสือพิมพ์อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งครับเพราะว่าเรามีนะครับเรามีตัวใหม่ครับนี่ก็คือ เทอร์โมมิเตอร์ระบบดิจิตอลนะครับ เราจะมาเช็คอุณหภูมิน้ำของเราดูนะครับว่าอุณหภูมิน้ำของเราที่เตรียมไว้ประมาณกี่องศานะครับ ปึ๊บนี่ครับตัวนี้ก็คือหัววัดมันนะครับแล้วก็จุ่มลงไปนะครับ นี่ก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เรามาดูนะครับ น้ำเรากี่องศา น้ำตอนนี้อยู่ที่ 27 องศานะครับโอเคนะครับน้ำที่เราเตรียมไว้ได้นะครับคืออุณหภูมิ 27 องศานะครับ แล้วเราก็นำ ลูกโกสมา
นี่ตัวที่สอง
แช่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมว่าอยากวัดไม่เป็นไร
อืม
ครับผม นะครับ ตัวที่สองก็ล้างเหมือนเดิมนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็เอามาแช่ไว้นะครับ
แต่อันนี้ลงเดินแบบ อันนี้จริงๆไม่ก็
ใหญ่มาก นะครับ ล้างเสร็จแล้วก็มาแช่ไว้นะครับ แช่ไว้สัก15-20 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยปล่อยลงนะครับเพราะว่าอุณหภูมิน้ำที่เราวัด
ลองเทสโอ่งไม่น่า
เมื่อกี้ก็ได้ที่ 27 องศานะครับ ต่อไป ตัวนี้ก็คือ โกดครับโกดที่ ลงเดินนะครับเรามาดูพัฒนาการนะครับ
นี่ตัวนี้นี่ เดี๋ยวจะเอาไฟมาส่องให้ดูสีออกแล้วสวยมาก
นะครับโกดด่างชุดแรกของเรานะครับ
นั่นไงเห็นไหมนะเห็นไหมจุดสีขึ้นนะเห็นไหม
สีขึ้นแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหม
ด่างชุดนี้ของเรานะครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับผม เดี๋ยวถ้าเขาลอกคราบอีกรอบผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ หม้อแม่นาคของเรานะครับคือ เราดูดิจิตอลตอนนี้นะครับอุณหภูมิภายนอกนะครับคือ 29 องศานะครับ เราก็จะเอาหัววัดจุ่มลงในหม้อแม่นาคนะครับ แล้วเราก็มาดูอุณหภูมินะครับ ว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลดลงแล้วครับเหลือ 27 องศาแล้วครับ27 ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น ดิจิตอลที่สั่งจาก Lazada นะครับไม่แพงนะครับ250 บาทเอง ใช้ถ่านนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
ก็โอเคเนี่ย27 องศามันก็โอเคอุณหภูมินิ่ง เอาอันนี้ก็27อันนี้ก็27เหรอ
อันนี้ 27.1 คงนิ่งนะครับ
อืม
อยู่ที่ประมาณ หม้อแม่นาคอยู่ที่ 27.1 องศานะครับ ดูตัวนี้ ข้างนอก อยู่ที่
ก็ต้องจับมันเอาหนูต้องจับให้อุณหภูมิมันเพิ่มก่อน
ประมาณ
อุณหภูมิคนนี่เห็นไหม
28 เลย28ละ 29
28แล้วนะ28 29ต่อไปอันนี้ข้างนอก
อันนี้ 30 องศานะครับตอนนี้เราจะเซต ลงมาละ28 27 75 27.3 นะครับนิ่งที่
อืม
27.3 นะครับ
แสดงว่าในหม้อไม่น่าเย็นกว่า
ต่างกันจุด2ครับหม้อแม่นาคกับนี้ครับ
ลองเดี๋ยวหนูจะจับก่อนเด้อ ตอนนี้เราก็จะมาปล่อยน้องโกสลงในแก้วแล้วนะคะ
ครับตอนนี้ก็จะ ตัดถุงนะครับผมได้เวลาแล้ว จะตัดถุงแล้วก็ปล่อย โกสด่าง ของเราลงแก้วนะครับ ครับตึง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  ครับผมไปแล้วครับ ด่างวัวด่างวัว ครับยินดีต้อนรับสู่ mono crayfish นะจ๊ะ
ตรงนั้นไงเห็นละ
เห็นไหมครับ
เห็น
เล็กมาก เล็กจัดจนมองก็ไม่เห็นนะครับ ลงเดิน นะครับ เพราะว่าถ้าตัวเล็กๆเราก็ต้อง
ปริ้ง
เลี้ยงใส่แก้วแบบนี้นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อย โอเค
นี่ก็ตัว เห็นไหมครับ เล็กมากไม่เห็นครับ
<laughs> พออยู่แต่เนี่ยเดข้างหินน่ะเด
เพราะพื้นมันดำ
จ้า
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับ
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยดีนะครับก็ภารกิจสำเร็จอีกครั้งครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม เราก็จะผลิต คลิปดีๆ แล้วก็เนื้อหาสาระเกี่ยวกับกุ้งโกสมาฝากทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ